สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับจาก iPhone-Droid.net นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีเคล็ดลับนะครับในการใช้งาน iPhone นะครับ อันนี้นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้ฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับใครนะครับที่มีรูปภาพเยอะๆนะครับแล้วอยากจะค้นหารูปภาพที่ต้องการนะครับ มีวิธีการง่ายๆมาบอกกันนะครับ ก็คือเข้าไปที่รูปภาพนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเข้าไปที่เครื่องมือค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น เราอยากได้ภาพทะเลใช่ไหมครับ ก็พิมพ์คำว่าทะเล นี่นะครับ ก็จะโชว์ภาพที่เป็นทะเล ในเครื่องเราขึ้นมาให้นะครับ แบบนี้ หรืออาจจะเป็นอาหาร พิมพ์อาหารเข้าไปครับ ก็จะโชว์ภาพอาหารทั้งหมดมาให้แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการค้นหารูปภาพได้อย่างง่ายๆเลยครับ เราสามารถใช้ iPhone นะครับช่วยแปลคำศัพท์ต่างๆได้นะครับ โดยให้เป็นพจนานุกรมนะครับ การตั้งค่าเนี่ยให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ทั่วไปพจนานุกรมนะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดนะครับ พจนานุกรมที่ต้องการนะครับ แล้ววิธีการแปลนะครับ ให้ปัดลงมาตรงนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์คำที่ต้องการเข้าไปนะครับ อย่างเช่นคำว่า school แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ กดค้นหานะครับ แล้วเลือกแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีพจนานุกรมก็คือคำว่า school เนี่ยจะแปลว่าโรงเรียน นะครับ สามารถแปลคำศัพท์ได้ เราสามารถนะครับแปลงนะครับหน้าเว็บเพจหรืออีเมลนะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ โดยการที่เข้ามาที่หน้าเว็บเพจแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดถ่ายภาพหน้าจอแบบนี้นะครับ และให้เลือกเป็นทั้งหมดนะครับ เลือกเสร็จสิ้นครับ สามารถบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นี่ครับตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับใช้ iPhone นะครับเป็นเครื่องมือวัดได้นะครับ โดยการเข้าไปที่แอปเครื่องมือวัดนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเคลื่อนไหว แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มวัดระยะไปเลยครับ เราก็จะได้ระยะของสิ่งของแล้วแบบนี้ครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการที่ปัดจากมุมบนด้านขวาตรงนี้นะครับ ลงมา แล้วก็กดตรง Wi-Fi ตรงนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ จากนั้นเนี่ยจะมีรายชื่อ Wi-Fi ต่างๆขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเชื่อมต่อได้เลยครับ การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายเช่นกันนะครับ ปัดจากมุมบนด้านขวาตรงนี้นะครับ แตะค้างที่บลูทูธนะครับ แตะค้างอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็สามารถเลือกบลูทูธที่ต้องการเชื่อมต่อได้เลยทันทีครับ การเปิดใช้งานกล้องนะครับ สามารถทำได้แบบรวดเร็วนะครับ โดยที่เราสามารถปัดจากทางด้านขวามือแบบนี้นะครับ เพื่อเปิดการใช้งานกล้องได้เลยทันที เครื่องคิดเลขนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเคยใช้งานนะครับ แล้วพิมพ์ตัวเลขผิดนะครับ หลายครั้งที่เรากดปุ่มตัว C ตรงนี้ครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยใช่ไหมครับ วิธีการลบนะครับทำได้ง่ายๆมากๆนะครับ โดยการที่เราปัดทางซ้ายหรือขวานะครับ เพื่อลบตัวเลขทีละหลักนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเลขเนี่ยจะถูกลบทีละหลัก ปัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แบบนี้ เราสามารถนะครับเปลี่ยนคีย์บอร์ดของ iPhone นะครับเป็น trackpad ได้นะครับ โดยการกดค้างนะครับที่ Space Bar แบบนี้นะครับ แล้วเลื่อนทางซ้ายทางขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็ ไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ทันทีเลยครับ เราสามารถแก้ไขข้อความนะครับ ด้วยการใช้ สาม นิ้วนะครับ ปัดทางซ้ายหรือทางขวานะครับ เพื่อเป็นการดูข้อความก่อนหน้า แล้วก็ข้อความที่เราเคยแก้ไปแล้วนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตมีขึ้นคำว่าเลิกทำใช่ไหมครับ ปัดทางขวาก็จะเป็นข้อความที่เราพิมพ์ไว้ก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาให้อีกครั้งหนึ่ง iMessage นะครับ นอกจากจะส่งสติกเกอร์นะครับ หรือว่ามีโมจิได้แล้วนะครับ เรายังสามารถเล่นเกมกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ โดยการแตะเข้าไปที่ App Store นี้นะครับ แล้วก็ เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปหาเพื่อนแบบนี้นะครับ นี่สามารถเล่นเกมแข่งกับเพื่อนได้เลยครับ มีโมจินะครับ สามารถใช้บน Message แล้วก็ FaceTime ได้นะครับ เอาไว้ส่งแทนความรู้สึกของเรานะครับกับเพื่อนๆ ซึ่งมีหลายแบบให้เลือกใช้ด้วยกันครับ แบบนี้ครับ สามารถส่งไปหาเพื่อนได้ บน iMessage นะครับ เราสามารถตอบกับข้อความนะครับได้แบบรวดเร็วนะครับ โดยการแตะค้างตรงข้อความที่ส่งเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกส่งสติกเกอร์ต่างๆ กลับไปได้เลยครับ ฟิลเตอร์ผู้ส่งที่ไม่รู้จักนะครับ ฟีเจอร์นี้เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ในยุคนี้ข้อความที่เป็นสแปมอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถกรองข้อความนี้ออกไปได้นะครับ การเปิดการใช้งานนะครับ ให้เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วข้อความนะครับ จากนั้นเปิดใช้งานฟิลเตอร์ผู้ส่งที่ไม่รู้จักง่ายๆแค่นี้เองครับ iPhone นะครับจะช่วยบันทึกจุดจอดรถไว้บนแอปแผนที่นะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยที่เราอาจจะฟังเพลงนะครับบนรถด้วยการเชื่อมต่อบลูทูธใช่ไหมครับ หรือว่า CarPlay ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราหยุดการเล่นเพลงหรือว่าจอดรถไว้เนี่ยจะมีการบันทึกแผนที่ไว้ให้อัตโนมัตินะครับ การเปิดใช้งานนะครับให้เข้าไปที่นะครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่ความเป็นส่วนตัว แล้วก็บริหารตำแหน่งนะครับ ให้เปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ บริการระบบนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปิดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เราค้นหาแอปแผนที่นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่แสดงตำแหน่งที่จอดรถนะครับ แล้วกดเปิดเพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ การใช้งาน FaceTime นะครับ เราสามารถเพิ่มเพื่อนนะครับได้สูงสุดถึง สามสิบสอง คนด้วยการใช้งาน Group FaceTime นะครับ หลังจากที่เชื่อมต่อเพื่อนๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนๆนะครับ โดยการกดเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นใส่ Apple ไอ ดี นะครับ หรือว่าใส่เบอร์โทรของเพื่อนๆนะครับ เพื่อใช้งาน Group FaceTime ได้เลยครับ เราสามารถนะครับแชร์โฟลเดอร์ต่างๆใน Cloud Drive ได้นะครับ โดยการเข้าไปที่แอปไฟล์นะครับ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการแชร์กับเพื่อนๆนะครับ แตะค้างไว้ครับ แล้วก็เลือกไปที่แชร์นะครับ แล้วก็เลือกช่องทางในการที่จะแชร์กับเพื่อนๆได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการใช้งาน iPhone ที่เอามาฝากกันนะครับเชื่อว่ามีบางอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับและถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมวิธีการใช้งานต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับและอย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเอาไว้โอกาสหน้านะครับจะมีคลิปมาฝากกันใหม่อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ